เกาะติดน้ำท่วมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในช่วงที่สถานการณ์อุทกภัยเกิดน้ำท่วมสูงในจังหวัดอุบลแน่นอนครับความเดือดร้อนคงไม่ต้องพูดถึงหนักหนาจริงๆและณวันนี้ระดับน้ำก็ยังสูงแม้ว่าจะลดลงบ้างแต่ว่าระดับน้ำที่ลดลงไปเนี่ยวันหนึ่งมันแค่เซน2เซนเท่านั้น ขณะเดียวกันปัญหาที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนและเดือดร้อนมากๆนั่นคือการให้การช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับอย่างเคสล่าสุดเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นผู้ป่วยที่ระบบหายใจล้มเหลวต้องมีการช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนครับ หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลวารินชำราบครับได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับลำเลียงหญิงอายุ 70 ปีที่ระบบหายใจล้มเหลวมีอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบากแพทย์นั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์เบล 212 จากค่ายสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับไปยังสนามบินนานาชาติอุบลราชธานีเพื่อส่งต่อให้กับกู้ชีพโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้นำตัวไปรักษาอย่างเร่งด่วนเพราะว่าไม่สามารถที่จะส่งต่อผู้ป่วยทางรถยนต์ได้ครับเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางข้ามฝั่งเนี่ยนานเกือบ2 ชั่วโมง การส่งต่อทางอากาศในช่วงวิกฤตน้ำท่วมนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับซึ่ง2 ครั้งก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจจากโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ใช้เครื่องบินของกองทัพบกและรายที่ 2 เป็นผู้ป่วยจากโรงพยาบาลน้ำยืนใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยในวันนี้นะครับน้ำในแม่น้ำมูลนั้นลดลงอีกประมาณ 7 เซนติเมตรซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่านี่คือสัญญาณที่ดีมากครับและคาดว่าถนนที่เคยถูกน้ำท่วมในเมืองจะสามารถสัญจรไปมาได้แล้วเพราะว่าทั้งเมืองอุบลและวารินชำราบตอนนี้อำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบแทบจะถูกตัดขาดออกจากกันมานานแล้วครับ พาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมครับไปดูเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮเครื่องจักรกลหนักและอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปซ่อมแซมพนังกั้นน้ำชีที่ขาดกว่า 50 เมตรบริเวณบ้านสะดำศรีตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยเนี่ยนะครับส่งผลให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า 400 หลังคาเรือนนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านบอกว่ากระแสน้ำยังไหลเชี่ยวอยู่ครับแล้วก็ยังแรงเกิดร่องลึกและถูกน้ำกัดเซาะเนี่ยเป็นอุปสรรคในการซ่อมแซมค่อนข้างลำบากทีเดียวครับโดยจะเริ่มจากการวางกล่องแกรเบียลบรรจุหินขนาดใหญ่ลงไปก่อนเพื่อที่จะลดความแรงของน้ำให้ได้นะครับคือต้องชะลอน้ำต้องลดความแรงของน้ำเพราะน้ำแรงน้ำเชี่ยวการปฏิบัติภารกิจที่จะไปอุดที่จะไปซ่อมเนี่ยมันยาก หลังจากนั้นพอความแรงของน้ำลดลงก็จะได้ซ่อมแซมกันตามขั้นตอนต่อไปซึ่งถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคก็คาดว่าภายใน 7 วันน่าจะสามารถเสร็จสิ้นครับ
ตรงที่ขาดนะครับระยะทางแค่50 เมตรนะครับแล้วเราก็กำลังนำเครื่องไม้เครื่องมือเข้านะครับในการที่จะ ป้องกันนะครับรอยขาดนะครับโดยทำฝั่งนี้จะเป็นแขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ฝั่งนั้นจะเป็นทางชลประทานนะครับเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็มีหน่วยสนับสนุนก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดและองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องนะครับว่าขณะนี้เราได้ลงมือนะครับที่ดำเนินการแล้วก็คาดว่าหากไม่มีปัญหาอุปสรรคก็ได้จะสามารถ ขุดได้ภายใน 5-7 วันนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปรับชาวบ้านที่ยังไม่อยากอพยพออกจากบ้านตัวเองพร้อมกับจัดเวรเฝ้าหมู่บ้านป้องกันมิจฉาชีพและความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับทางนี้คาดว่าน้ำเนี่ยจะขยายวงแล้วก็จะกระทบในพื้นที่ตำบลธัญญาตำบลเจ้าท่าของอำเภอกำมะลาไสยอีกด้วยนะครับก็ส่งกำลังใจครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดขอให้สามารถซ่อมแซมตัวพนังกั้นน้ำได้สำเร็จในเร็ววัน ไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมครับชาวบ้านหลายสิบครอบครัวในชุมชนตลาดใหม่และชุมชนบางปลอง ที่ตำบลนครสวรรค์นอกอำเภอเมืองนะครับยังต้องกางเต็นท์อาศัยหลับนอนกันอยู่บนถนนและบริเวณทางรถไฟสายเก่าหลังจากที่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านระดับน้ำเนี่ยสูงจนไม่สามารถจะอยู่ในบ้านได้นะครับ นางบนเทียนจันทรเป็นชาวบ้านชุมชนบางปรองบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ ระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเริ่มลดลงบ้างแล้วแต่ก็ยังกลับไปพักอาศัยอยู่ในบ้านไม่ได้ครับเนื่องจากว่าน้ำยังสูง 2-3 เมตร ต้องอาศัยนอนเต็นท์บนทางรถไฟแล้วก็ต้องระวังสัตว์ต่างๆสัตว์มีพิษทั้งงูทั้งแมงป่องตะขาบโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับซึ่งไม่ได้สะดวกสบายเลยครับแม้ว่าทางเทศบาลนครนครสวรรค์จะนำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้ก็ตามครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับในหลายพื้นที่ที่ยังประสบกับอุทกภัยกันอยู่นะครับ